สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคม แจกทุนให้นักเรียนยิ่งใหญ่ที่สุดในศรีสะเกษ สามร้อยยี่สิบ ทุนทุนละ หนึ่งพัน บาท ผู้ปกครองปลื้มน้ำตาคลอเบ้าค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาค่ะ ณ หอประชุมโรงเรียนศรีรัตนวิทยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ นายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคม ได้เป็นประธานในการมอบทุนการศึกษา ให้แก่นักเรียนในกลุ่มโรงเรียนศรีรัตนะจำนวน สามสิบสอง โรงเรียน รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่น บาท โดยมีดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษ นายปัณวิทย์โหตระไวยสยะ ผู้แทนนางสาวสิทธิรัตน์โหตระไวยสยะ นายกสโมสรไลออนสยามเซ็นเทเนียนกรุงเทพภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ไทยแลนด์ ดร.ฤทธานันทพันธ์ อดีตศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ ดร.คณาวุฒิพรหมทา ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีรัตนวิทยา พันตำรวจเอกชัยวัฒน์หัดกล้า อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ และผู้อำนวยการโรงเรียนในอำเภอศรีรัตนะจำนวน ยี่สิบแปด โรงเรียน พร้อมด้วยผู้ปกครองนักเรียนและผู้เกี่ยวข้องร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก นายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคมกล่าวค่ะว่า จากการลงพื้นที่เยี่ยมราษฎรในเขตอำเภอศรีรัตนะ ได้เห็นครอบครัวที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับทุนทรัพย์ ในการส่งบุตรหลานให้ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน ตนอยากให้เด็กๆได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค คิดว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องให้ความช่วยเหลือผู้ปกครองอย่างเร่งด่วน จึงได้ประสานงานเพื่อขอรับทุนสนับสนุน จากสโมสรไลออนสยามเซ็นเทเนียนกรุงเทพภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ไทยแลนด์ ซึ่งมีนางสาวสิทธิรักษ์โหตระไวยสยะ เป็นนายกสโมสรไลออน และทางสโมสรได้ตอบรับในการที่จะมามอบทุนการศึกษาครั้งนี้ รวมทั้งสิ้น สามร้อย ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท ให้แก่โรงเรียนระดับประถม ยี่สิบหก โรงเรียน โรงเรียนระดับมัธยม สอง โรงเรียน โรงเรียนเอกชน หนึ่ง โรงเรียน ศูนย์ศึกษาพิเศษ หน่วยบริการศรีรัตนะ หนึ่ง โรงเรียน ปริยัติธรรม หนึ่ง โรงเรียน สถานศึกษาอีก หนึ่ง โรงเรียน และตนได้สนับสนุนเพิ่มเติมจากเงินส่วนตัวอีก ยี่สิบ ทุน รวมทั้งสิ้นเป็น สามร้อยยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่น บาท เพื่อมอบให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี ความประพฤติดี เป็นแบบอย่างที่ดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งนักเรียนที่จะมารับทุนได้ผ่านการคัดเลือกจากครูที่ปรึกษา เพื่อให้ได้รับทุนการศึกษากระจายไปทุกโรงเรียนอย่างทั่วถึง แต่เนื่องจากนางสาวสิทธิรัตน์โหตระไวยสยะ นายกสโมสรไลออนสยามเซนเทเนียน กรุงเทพภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ไทยแลนด์ เกิดอุบัติเหตุจึงได้มอบหมายให้ นายปณวิทย์โหตระไวยสยะ เป็นผู้แทนมามอบแทนสโมสรไลออน โดยปีนี้ตนได้นำร่องในการหาทุนมามอบให้แก่นักเรียน สามสิบสอง หน่วยงาน ปีหน้าก็จะหาทุนมาช่วยเหลืออีก นายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกล่าวปิดท้ายค่ะ